สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Drive Craze Network ช่องที่รวมทุกความคลั่งไคล้ในโลกของยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีสุดล้ำรถไฟฟ้าหรือรีวิวแบบจัดเต็มในทุกมิติ ถ้าคุณรักรถชอบฟังเสียงเครื่องยนต์หลงใหลในดีไซน์และอยากรู้ทุกฟังก์ชันก่อนตัดสินใจซื้อ ที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive Craze Network ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวที่เข้มข้นและเจาะลึกที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับอีกหนึ่งรุ่นรถไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดโลกและในประเทศไทยอย่าง สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม รถ SUV ไฟฟ้าที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่ยังมาพร้อมนวัตกรรมที่น่าทึ่ง สมรรถนะที่เกินคาด และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่แบบเต็มขั้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของดีไซน์ที่ดูสปอร์ตทันสมัย ด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบเนียนเพื่อรองรับอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วช่วยเสริมความเท่ให้ตัวรถอย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความรู้สึกของความล้ำสมัย ผสมผสานกับความอบอุ่นจากวัสดุตกแต่งอย่างลงตัว BYD Atto สาม มีการจัดวางภายในแบบ Rhythmic Interior ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องดนตรี โดยเฉพาะช่องแอร์ที่ออกแบบเหมือนกีตาร์ ช่องเก็บของด้านข้างมีลักษณะคล้ายสายเบสที่สามารถดีดได้จริง หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มรูปแบบมาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Direct เอช ดี Audio ที่ให้คุณภาพเสียงชัดเจนทุกโน้ต ในส่วนของขุมพลัง BYD Atto สาม มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน เจ็ดจุดสาม วินาทีมาพร้อมแบตเตอรี่ Blade Battery ลิขสิทธิ์เฉพาะของ BYD ขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบเก้า นาทีเท่านั้นพร้อมระบบความปลอดภัยอัจฉริยะอย่าง BYD DiPilot ที่รวมทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันและด้านหลังแบบ multi-link ให้การขับขี่ที่มั่นคงและนุ่มนวลในทุกสภาพถนน พวงมาลัยไฟฟ้าปรับน้ำหนักตามความเร็วอัตโนมัติช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือจอดในที่แคบ ที่สำคัญระบบเบรกยังให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี รวมไปถึงระบบเบรกมือไฟฟ้าที่มีฟังก์ชัน Auto Hold ในเรื่องความสะดวกสบาย BYD Atto สาม ตอบโจทย์การใช้งานทุกวันด้วยเบาะนั่งปรับไฟฟ้า หก ทิศทางสำหรับคนขับพร้อมฟังก์ชันอุ่นเบาะระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายจุได้มากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร และสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้อย่างยืดหยุ่น การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดี แม้ขับบนทางด่วนก็ยังสามารถสนทนาได้โดยไม่ต้องขึ้นเสียง และแน่นอนว่าระบบ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load ก็มีให้ใช้งานทำให้สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอก เช่นหม้อหุงข้าวหม้อไฟฟ้าหรือชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้ในกรณีเดินทางไปตั้งแคมป์ และยังมีอีกหนึ่งความโดดเด่นคือระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ Over the Air ที่ช่วยให้รถของคุณได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆ และปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้น BYD Atto สาม ยังมาพร้อมแอปพลิเคชัน BYD ที่สามารถเช็คสถานะของรถสั่งล็อกหรือปลดล็อกรถเปิดแอร์ล่วงหน้ารวมถึงดูสถานะการชาร์จได้แบบเรียลไทม์ผ่านสมาร์ทโฟน ราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีระดับพรีเมียมสมรรถนะที่น่าประทับใจและความประหยัดจากการใช้พลังงานไฟฟ้า ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนที่มองหารถไฟฟ้าในระดับ Entry SUV อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษทั้งส่วนลด เงินดาวน์ต่ำดอกเบี้ยพิเศษ หรือประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีในปีแรกอีกด้วย สำหรับใครที่กำลังพิจารณารถไฟฟ้าสักคันเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน BYD Atto สาม เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยความสะดวกสบายหรือการประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาว อีกทั้งยังรองรับนโยบายของรัฐที่สนับสนุนรถ อี วี อย่างต่อเนื่องทั้งในด้านภาษีการชาร์จและสิทธิพิเศษในการเดินทาง ขับขี่จริงแล้ว BYD Atto สาม ให้ความรู้สึกนิ่งเงียบและแรงอย่างต่อเนื่องไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนอัตราเร่งทันใจเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและไม่ต้องการเสียงดังรบกวน ในโหมดสปอร์ตพลังของรถจะตอบสนองอย่างรวดเร็วทันใจ ในขณะที่โหมด Eco จะเน้นความประหยัดและการชาร์จพลังงานกลับเวลาเบรก ช่วยให้ระยะทางวิ่งได้ไกลยิ่งขึ้น ช่วงล่างเกาะถนนได้ดีแม้ในทางโค้ง ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงนั้นอยู่ในระดับที่น่าพอใจ การเลี้ยวเข้าโค้งด้วยความเร็วทำได้อย่างมั่นใจ เบรกมีความแม่นยำและตอบสนองได้ดี ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นเรื่องที่สนุกและปลอดภัย และนี่คือเพียงแค่ส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่คุณจะได้รับจาก สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drive Craze Network ไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวรถยนต์อีกมากมายรอคุณอยู่ ทั้งรถใหม่รถในฝันและรถไฟฟ้าที่คุณอยากรู้ทุกเรื่องราว เราจะนำเสนอให้คุณแบบเจาะลึกที่สุด แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ เนื้อหาต่อไปจะเป็นการรีวิวแบบลงลึกต่อเนื่องทั้งภาพ เสียงสมรรถนะในสถานการณ์จริงฟีเจอร์ภาคสนามการเทียบกับคู่แข่งในตลาดและการสัมภาษณ์จากผู้ใช้งานจริงที่เคยเป็นเจ้าของ Atto สาม โดยจะใช้เวลาครอบคลุมถึง ห้า ชั่วโมงเต็ม หากต้องการให้ฉันพัฒนาต่อทันที กรุณาระบุได้เลยครับ